ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยนะครับก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับกิจกรรม Free Fire Collab กับ Venom นั่นเองนะครับวันนี้จะมีของฟรีอะไรบ้างก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยถ้าครบ 5,000 ไลค์ภายในวันนี้วันเดียวพี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วย นะครับผมนะโอเคนะครับก่อนจะไปดูกิจกรรม Venom เนี่ยนะครับผมก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับชุดนินจาชายนั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในส่วนกิจกรรมปั่นไวไฟคูณร้อยนั่นเองนะครับก็จะมีนะครับให้นะครับผม refresh ในส่วนชิปนะครับผมเพื่อจะ ลุ้นโอกาสที่จะได้ปานกลางหรือว่าเล็กน้อยนั่นเองนะครับถ้าเราได้เยอะเนี่ยเราก็สามารถใช้เพชรสุ่มได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับ1ครั้งนะครับ39นะครับผมบวก19แล้วก็5ครั้งเนี่ย159บวก95เพชรนั่นเองนะครับก็ไปบวกกันดูนะครับส่วนของรางวัลก็จะมีชุดนะครับนินจานะครับมีทรงผมใหม่นะครับแล้วก็จะมี skin ดาบหัวตัดนะครับมี skin ice wall นะครับมีตัวละครลาฟาเอลนะครับมีตัวละคร A124 นะครับแล้วก็มีกระเป๋ามีอะไรเยอะแยะมากอีกมากมายเลยนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยมีถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับแต่ว่าในกิจกรรมเนี่ยน่าจะลงเดือนผิดนะครับเป็นเดือนกันยายนนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยรีบๆมาสุ่มกันเลยเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนั่นเองนะครับในส่วนนี้แล้วก็อีกกิจกรรมนึงนะครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับเติมครบ399ก็คือจะได้รับในส่วน skin ปืน M1917 แล้วก็ Airborne นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับผมในส่วน กิจกรรม Free Fire Max นะครับใครที่ยังไม่มากดรับในส่วน skin ปืน M4A1 ถาวรเนี่ยรีบๆเลยนะครับเดี๋ยวจะหมดเขตกันก่อนนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็น ในส่วน นี่เลยนะครับที่พี่ถืออยู่เลยก็จะเป็นดาบคาตานะนั่นเองนะครับแล้วก็ ice wall นั่นเองพี่ก็ รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเจมส่งให้พี่มารีวิวนั่นเองนะครับผมนะก็จะเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับสำหรับดาบนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับผมนะใครหมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับเป็นดาบตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี ice wall นะครับผม ice wall อยู่ตรงนี้ระเบิดแล้วก็ ice wall ตัวนี้นี่นะครับเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วยโคตรเท่นะครับสีม่วงอย่างสวยนะครับใครที่หมดกี่เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับทีนี้มาเราไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับ Free Fire Collab กับ Venom กันดีกว่าว่ากิจกรรมรับของฟรีรับยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลยครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pkspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500 บาทเลยก็คือรับคูณ2นั่นเองนะโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมกดที่เติมเครดิตตรงนี้เราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับถึงจะได้500 บาทฟรีๆนั่นเองแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์064 898 5233เองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500 บาทฟรีเลยนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ ใครที่อยากสุ่ม ID ท่าปักธงนะมาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับนี่สุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับผมนะเห็นว่าเว็บยังบั๊กอยู่เองรีบๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเกมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เป็นเกมเศรษฐีลุ้นของเทพนั่นเองรอบละ20เครดิตเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมี ID ท่าปักธงกันด้วยตรงนี้เลยนะครับผมนะพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเสร็จเนี่ยนะครับผมให้เราเนี่ยกดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเองเขาส่งให้ภายใน5นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500 บาทฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้กิจกรรมอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ Free Fire Collab กับนะครับ Venom นั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็ตื่น มาอัดตั้งแต่ตี 4ที่ผ่านมานั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกิจกรรมในส่วน skin รถเนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าในส่วน3โมงเช้าหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตในส่วนคอมเมนต์แล้วกันนะครับแต่ว่าที่อัปเดตเข้ามาแน่ๆก็คือสำหรับชุดฟรีครับผมนี่นะครับมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มในวันที่ 13 ตุลาคมนั่นเองสำหรับชุดนะครับตามแบนเนอร์ที่เขาบอกเลยนะครับส่วนที่พี่มารีวิวคลิปนี้ก็คือเป็น skin รถนั่นเองนะครับน่าจะอัปเดตเข้ามา3โมงนะครับไม่3โมงก็4โมงนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวพี่จะ มาสอนวิธีนะครับในคอมเมนต์ละกันนะเพราะว่าพี่ตื่นมา ตี 4เนี่ยกิจกรรมยังไม่เข้าเลยนะครับในส่วนตัวนี้นะครับหรือว่าใครเข้าแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับแต่ว่าที่มาแน่ๆก็คือชุดตัวนี้นะครับสำหรับชุดวีนอมฟรีๆตามที่พี่รีวิวไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับพี่บอกเลยว่าหล่อเท่เลยนะครับนี่นะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับสำหรับชุดเวนอมนั่นเองที่จะได้รับฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนี่ชุดนี้เลยนะครับเป็นไง หล่อเท่ไหมโคตรเท่นะครับชุดฟรีๆนะครับผม แล้วก็วิธีแรกก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือจะมีภารกิจนะครับ เงามืดคืบคลานนั่นเองนะครับก็จะมีลงเล่น3รอบกำจัดศัตรู5ศัตรูนะครับเล่น1ชั่วโมงนะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อน1รอบนะครับก็จะได้รับในส่วนโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นตัวนี้นี่เลยนะครับผมเป็นโทเค็นหัวกะโหลกนั่นเอง นะครับเป็นหัววีนอมนั่นเองนะครับนี่ลวดลายตามนี้เลยก็คือ วันหนึ่งเนี่ยจะได้4โทเค็นนั่นเองนะครับก็คือเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยนะครับแล้วก็ถ้าครบโทเค็นครบเนี่ยก็จะสามารถแลกในส่วนชุดเวนอมได้นะครับแล้วก็จะมี ในส่วนกล่องศพนะครับนี่กล่องศพเวนอมนั่นเองนะครับโอ้โหโคตรเท่ดูดินะครับนี่ก็ฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับของฟรีนะครับใน2ส่วนนี้นะครับก็คือนำโทเค็นมาแลกนั่นเองส่วนนะครับวันที่16อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นในส่วนการล็อกอินกายพันธุ์นั่นเองนะครับล็อกอินกายพันธุ์ก็จะได้รับในส่วนกระเป๋านั่นเองนะครับวันเดียวเท่านั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นหมวกกันน็อกตัวนี้นะครับเหมือนโทเค็นเลยเหมือนโทเค็นกันเป๊ะๆเลยนี่เห็นไหม นะครับก็จะเป็นโทเค็นตัวนี้เลยนะครับเก็บไม่ง่ายนะครับเก็บไม่ง่ายเลยก็อ่านตามนี้ได้เลย นะครับส่วนกิจกรรมเริ่มย้ำไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวน้องจะหลงไปเล่นก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า เล่นแล้วไม่ได้โทเค็นนะก็คือกิจกรรมเนี่ยเริ่มวันที่13นะครับอีก3วันนะครับย้ำว่าอีก3วัน นะครับเพราะว่ามันขึ้นตัวอย่างตรงนี้เห็นไหมเนี่ยถ้าไม่มีตัวอย่างนะครับแบบเนี่ยแบบเนี้ยนะครับก็คือเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีตัวอย่างแบบนี้แปลว่ากิจกรรมยังไม่เริ่มนั่นเองหรือว่าใครที่ตาดีๆสังเกตเนี่ยก็คือสังเกตวันที่ตรงนี้เห็นไหมเริ่มวันที่13 ตี 4นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุดฟรีนะครับอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยรับได้แน่นอน 100% ตามที่พี่รีวิวเลยนะครับชุดนี้ฟรีนะครับกล่องศพฟรีนะครับ skin มอไซค์ฟรีนะครับกระเป๋าฟรีแล้วก็หมวกกันน็อกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมยกเซิร์ฟกันไปเลยในส่วนนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับของฟรีนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปตอนเย็นแล้วกันเดี๋ยวพี่มารีวิวต่อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แหละนะครับมาสอนหาโทเค็นแล้วก็
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
บอกวันที่นะครับเพื่อจะหาโทเค็นเดี๋ยวน้องๆจะเข้าใจผิดว่า มันมาวันไหนทำไมถึงรับไม่ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันและสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ